Here we go เยอะมากอย่างที่บอกนะครับ
ใช่ค่ะ
แฟนๆแน่นอนครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
อืม
แล้วก็โอ้ขึ้นให้เลยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่
นี่
อืม
อันนี้อันอันนี้เป็นโรมาโน่ here we go ก่อนถูกไหมคะยังไม่ได้มีการ
ครับ
confirm จากสโมสรสโมสรยังนะยังนะ
ยัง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  ยังยังยัง
อ่า
ยังยังไม่เป็นทางการเอางี้ดีกว่านะครับ
อืม
ก็หลักๆก็คือถ้าเอาฝั่งของอังกฤษอะที่ระดับแบบเกรดแบบอะไรอะยุคนี้เขาเรียกว่า tier หนึ่งอะเหรอ
อืม
อย่างพอลจอยส์เนี่ยจอยส์ก็แค่บอกว่า ตั้งเป้าหมายว่าจะปิดดีลภายในสัปดาห์นี้แค่นั้น
ภายในสัปดาห์นี้
ค่ะ อ่า
แค่นั้นนะครับแต่ว่าถ้าดูในรายละเอียดของสื่ออื่นๆทั้งโรมาโน่เองทั้งฝั่งของ อาร์เจนตินาอ่าประมาณนั้นนะครับ
อ่า อาเจนเนี่ย เรียกว่าโหมโรมาตั้งแต่สองสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วแหละ
โอ้โห เขาเรียกว่าอะไร spoil spoil มา
อ่า
อืม
ล่วงหน้าสัปดาห์หนึ่งละเออ
แล้วก็เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
แอสโตร
อือหือ
มีญาติ
อือหือ
ญาติแม็คลิสเตอร์
ที่เล่นอยู่ใน
อืม
อ่า
ลีก มาเลเซีย
อ่าบอกเฮ้ยมาลิเวอร์พูลแน่
อ่า อ่า
อ่าใช่ไหม
spoil กันแบบว่า
ใช่
ช้ำไปหมดแล้วนะครับ
แล้วถ้าไม่มานี่แบบนะ
ไม่ไม่รู้
โอ้โห
แต่แต่เขาก็บอกว่าจริงๆ ยังมีแมนยูไนเต็ดด้วยใช่ไหมคะ ที่ที่เหมือนอาจจะแย่งๆอยู่แวบๆมา
แวบแวบมา
ใช่
แวบแวบ
จอย
ใช่
มาจอยจอย
จอยจอยจอย
อืม
ยุคนี้ต้องจอยจอย
จอยจอย
จอยจอยนิดหน่อย
ใช่
จอยจอยนิดหน่อยนะครับ
เออจอยนิด
แหมวัยรุ่นเหลือ
แต่สุดท้ายก็
หน่อย
เกิน
นั่นแหละครับก็ถ้าถ้าอ้างอิงจากอ่าอย่างที่เราเห็นนะโพสต์ของโรมาโน่เนี่ยนะฮะทุกอย่าง agree deal complete เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือในค่าตัวเนี่ยจะไม่ถึงหกสิบล้านปอนด์ด้วย
อืม
นะครับแล้วบางสื่อบางเจ้าบอกว่าอาจจะอยู่ที่สี่สิบห้าบวกบวก
อ่า
อ่าบวกบวก
อืม
add-on เพิ่มเติม
อ่า
นะครับส่วนสัญญาเนี่ยจะถึงปี สองพันยี่สิบแปด ครับ
โอ้
แล้วจะมีการตรวจร่างกายภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนี้วันสองวันนี้อ่ะเนี่ยเขายี่สิบสี่หรือสี่สิบแปดชั่วโมง
ค่ะ อ่า
ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดภายในสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีการประกาศ
ก็ อ่าทางเอ็กโคเนี่ยลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยก็ให้
ครับ
detail ว่าจะตรวจร่างกายไม่อังคารก็พุธ
ค่ะ
เหมือนจองละ
อืม อืม
อืม
จองแพทย์มาละ
จองแล้วเพราะว่าวันนี้วันหยุดชดเชยด้วยหรือเปล่าคะ
โอเค ไม่ได้เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้างั้นพอคาดเดาได้ครับว่าอาจจะ
อ่า
เย็นๆวันศุกร์
อ่า
มีลุ้นมีลุ้น
จริงๆถ้าถ้าตรวจอังคารหรือพุธเนี่ยมันก็เปิดแล้วแหละ
เออ
อ่า
คือคือการนัดตรวจอะอย่างหนึ่งก็คือจริงๆมันอาจจะเข้มข้นในช่วงเช้าๆแล้วก็ช่วงบ่ายถ้าจะมาที่สนามซ้อมที่ที่
อืม
เอ็กซ์ ตร้า Training Center เนี่ย
อ่าแอคซ่า
ค่ะ
ก็จะก็จะน่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายทำละ
อ่า
อ่าถ่ายนู่นถ่ายนี่
ใช่
อ่าอ่า
ถ่ายรูป
คือถ้า
เหมือนถ่ายวิดีโอเปิดตัว
ถ้ามีภาพมาตรวจร่างกายอ่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
มันก็คือตกลงแล้ว
มันแทบจะอืมมันคงไม่มีแบบเคสแบบว่ามามาเออมีไหม
ใช่ไหม เฮ้ยตรวจไม่ผ่าน
แต่มันมันก็เคยมีใช่ไหมคะก่อนหน้าเนี้ย
เคฟีเออเออเฟคีพูดผิด
แม่แต่นาบีเฟเคีย
เออเฟคีเออ
อ่าเฟเคียเนี่ย
จะไปแค่ฟรี
เออไปแค่
จริงๆ มันมันมันน่าจะมีอะไรมากกว่าตรวจร่างกายไม่
วันหยุดวันหยุดพี่ยักษ์ไม่เป็นไร
ใช่ไหมฮะอ่าใช่ไหมอัน
ผ่านเออ
อ่า
นั้นก็เป็นแบบ
เพราะมันไม่ได้แบบเหมือนกับมันไม่ได้มีภาพมาตรวจเลยอ่ะ
อ๋อ
เออมีแค่แบบ ภาพเป็นเป็นภาพ cover เป็นปก
ค่ะค่ะ
อืม
ที่ที่มันหลุดออกมาแ
อื
ใช่
ต่ว่าไม่ได้มีภาพที่มาที่สนามซ้อมหรือ
มอืม
อืม
หรือการตรวจร่างกาย ตอนนี้ก็เหลือถ้าพูดถึงดีลของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็เหลือเพียงแค่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ใช่
แค่นั้นนะครับ เพราะทุกสิ่งอย่างก็น่าจะจบเรียบร้อย แต่
ใช่
ค่ะ
ผมโอ้โหรู้สึกว่าถ้า ถ้าทำให้ดีลมันมันอยู่ที่ราคาแบบสี่ สี่สิบห้าบวกบวกอย่างที่เกริ่นกันเอาไว้ได้เนี่ย
อืม
อืม
โอ้โหถือว่าเจรจาสุดยอดนะเนี่ย
มันน่าจะอยู่ด้วยเรื่องของ ตกลงสัญญาใหม่ของแม็คลิสเตอร์
อืม
ตอนที่เซ็นสัญญาล่าสุดอ่ะ
กับไบรตัน
เออ
ที่บอกว่ามีสัญญามีเงื่อนไข
ใช่
ในการย้ายทีม
ใช่อันนั้นเหมือนกับว่าอ่ะ
ในราคา
มันมีข่าวหลายกระแสบอกว่าไบรตันกำหนดค่าตัวได้
อืม
แต่ตอนนี้มันก็มีข่าวบอกว่าก็ค่าฉีกสัญญามันระบุไว้ไม่สูงนัก
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบนี้
อืม อืมอืม
ก็อาจจะต้องยอมรับความความฉลาดของ นายหน้าของแม็คลิสเตอร์
ค่ะ
ที่ระบุไว้
อืม
ทำเงื่อนไขให้ให้สามารถขยับขยายได้ง่ายหน่อย
ย้ายได้ง่าย
ย้ายได้ง่ายหน่อย
อืม
อืม
แล้วลิเวอร์พูลก็แสดงเจตจำนงที่มันชัดเจนมากๆนะครับ
อืม
มันโอ้นับเดือนแล้วมั้ง
จองจอง
จองมาตั้งแต่แบบ
จองไว้แล้วเหมือนมีมัดจำ
โอ้ผมว่าต้องมีแบบ สองสาม เดือนได้อะนะครับ ที่แบบเอาเฉพาะข่าวที่มันเข้มข้นนะ
ค่ะ
ใช่
อืม เพราะจริงๆแล้วกระแสมันมาตั้งแต่หลังจบฟุตบอลโลกแล้วล่ะ
จริง <laughs>
อืม
อืม
ตั้งแต่ฟุตบอลโลกแล้ว
เออ
เพราะแฟนลิเวอร์พูลก็รู้ว่าเออเราต้องการมิดฟิลด์
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ